ก็สวัสดีเพื่อนๆนะ สวัสดี เอฟ ซี นะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปปล่อย iPhone สิบสาม สิบสาม นะครับ อ่า เราจะพาเพื่อนๆไปดูนะ อ่า ไปปล่อย iPhone สิบสาม นะ ผมรับมา เจ็ดสิบ นะ ที่ลาว เจ็ดสิบ เขาจะรู้ค่าเงินกันนะ เจ็ดสิบ นี้มันถึงเท่าไหร่นะ อ่า เดี๋ยวผมจะเฉลยนะ ท้ายคลิปนะ เจ็ดสิบ ถึงเท่าไหร่ เดี๋ยวผมไปปล่อย เจ็ดสิบห้า อ่า เจ็ดจ้ำห้า นะ ก็มี อ่า เดี๋ยวให้ดูนะ นี่ ตัวนี้เลย เดี๋ยวออกมา อ่า โอเค ก็คือ อืม ออกยาก ออกยากแท้ <laughs> อันนี้เป็น iPhone สิบสาม นะ สิบสาม เฉยๆนี่แหละ อ่ะ เดี๋ยว อ่า อันนี้เครื่องใช้งานปกตินะ ปกติเลยเครื่องเปล่า อ่า สามารถล้างเครื่องใส่เบอร์ใส่ซิมบลูทูธ Wi-Fi อย่างก็แล้วแต่ได้หมดนะ เออ ก็คือ everything is work นะ เออ เอ้ย โอ้โห ทุกๆอย่างคือใช้งานปกตินั่นแหละ อ่า แล้วก็ตัวนี้เป็นจอเปลี่ยนนะ มีแต่เปลี่ยนแค่จอลูกเดียวนะ อ่า ไม่มีทูทูนนะ อ่ะ นี่ สิบสาม นะ อ่า สิบสาม เดี๋ยวเราไปปล่อยกันเลย อ่ะ ดูแชทนะ เดี๋ยวดู เดี๋ยวนี่ ตัวนี้นะนะ ตามนี้เลยเพื่อนๆ อ่า แชทตามนี้เลย อ่า ไปกันเลย Let's go
อ่ะตอนนี้ผมก็ได้มาถึงที่นัดนะ อ่า อยู่ตรงนี้ก็คือธนาแรงนะเพื่อนๆ อ่า ธนาแรงนะ เขตที่ธนาแรงนะเพื่อนๆ อ่า พี่เขากำลังเช็คเครื่องอยู่นะ อ่า ก็คือเครื่องมันปกตินั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวตกลงอะไรเสร็จนะ อ่า เขาก็โอเคนะ ตกลงนะ จะปิดเลยนะ อ่า รอการโอนเงินมานะเพื่อนๆ อ่า เขาจะโอนเป็นเงินบาทนะ อ่า ว่าจะได้เท่าไหร่นะ ก็หมื่นปลายๆนั่นแหละ ถ้าเป็นเทียบเป็นเงินบาทนะ หนึ่งหมื่นกับเจ็ดร้อยนะ อ่า และนี่ก็เป็นสลิปการโอนเงินนะ ได้หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยนะครับเพื่อนๆ
อ่ะก็จบไปแล้วนะครับเพื่อนๆ อ่ะไปปล่อย iPhone สิบสาม กันนะครับ <laughs> ว่าได้เท่าไหร่นะ ก็จุกทุนนะ อ่ะ อ่า ขาดทุน ขาดทุนด้วยซ้ำนะ อ่า ก็คือกำไร ก็คือผมเอามาตั้ง WeChat ไง เอามาตั้ง WeChat แล้วก็มันก็ได้กำไรอยู่แล้วนะ <laughs> หลังจากเราปล่อย WeChat ออกแล้วก็ปล่อยมือถือออก หลังจากนั้นเราก็ไปซื้อเครื่องมาใหม่อีก แล้วก็ตั้ง WeChat เออ ก็ทำวนกันอย่างนี้แหละ เออ อ่า สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ อ่า ขอบใจมากๆเลย สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย